สวัสดีครับเพื่อนๆและแฟนๆนะครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเลยเข้าสู่เกม Chaos Battle League นะครับ เป็นเกมแบบแนว Strategy นะครับ คือเกมแนววางแผนการรบนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ สไตล์นะครับ หมายถึงว่าสไตล์ แต่ว่าคือรูปแบบเกมนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับเกม Clash Royale นะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการวางหมากนะครับ หรือวางการ์ดนั่นเองและไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับ ว่ารูปแบบเกมนะครับ เฮ้ย ภาพมันรัวรัวเป็นไร เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเกมมันจะมีรูปแบบสนุกสนานหรือว่ามีเสน่ห์อย่างไรกันบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่าเอ้ย มาแล้วรอไม่ไหวแล้วมาเร็วๆสิโอ้โหมาแล้ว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  โอ้ยดังเกินดังเกินขอลดเสียงนิดนึงนะครับ สวัสดีครับด็อกเตอร์โอ้โหเป็นเกมการ์ดนั่นเองนะครับ แต่เป็นการ์ดแบบรุ่นแบบใหม่นะครับ เอ่อ ผมว่า ผมว่าแบบนี้นะครับ ไอเกมพวกอะไรนะของ Clash Royale สามารถตกกระป๋องได้เลยนะครับเนี่ย เมื่อเจอเกมนี้เข้าไปนะครับ มันมาแบบไฮเทคนะครับ มันไม่ได้มาแบบธรรมดา มาแบบไฮเทค อ่า โอ้โห มีตัว minion ด้วยนะครับ minion minion ก็ยิงดิ เอ้ย เจอระเบิดดิ ไอ้ย่าชนะแล้วมาแบบทันสมัยนะครับ เราต้องส่งซิกนิดนึงนะครับ Good luck yeah โอเรโอเรโอเรนะครับ โอเร ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ yes ชนะแล้วนะครับ บอกแล้วนะครับ ทุกเกมนะครับ ผมต้องพยายามพิชิตชัยให้ได้นะครับ ต้องพยายามพิชิตชัยให้ได้ ก็ได้ไม่โดนเพื่อนว่านะ เฮ้ยพี่ทำไมเล่นอย่างเงี้ย เออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีนะครับ ผมจะเล่นให้ดีที่สุด เล่นแบบว่าเพื่อนว่าผมไม่ได้ว่า เฮ้ยพี่เล่นอะไรเนี่ย ผมจะเล่นแบบเทพๆอ่ะ เอาง่ายๆ เล่น เล่นตาแรกก็ต้องเก่งอ่ะ แบบนี้เลยนะครับ คือถ้าเล่นกับคนแบบเท่ากันนะครับ ยังไงผมชนะนะครับ เอาแบบนี้เลย <laughs> แต่ถ้าเกิดคนที่เจอคนเทพๆเหมือนกันก็อาจจะแพ้ได้นะ <laughs> เอาละครับ เรามาชมกันนะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นรูปแบบการเออเล่นแบบ real time นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ปล่อยแล้วอู้นี่นี่นี่มีตัวเจ๋งๆด้วยอ่ะ เฮ้ยหลายตัวนะ เจ๋งหลายตัวนะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรูปแบบนี้ด้วย ว้าวอุ้ยฮาดีอ่ะโอ้โหเอ้ยเออเข้าใจเขาโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะเจ๋งตัวนี้เจ๋งมากเลย ยิงไกลมาก เอามามามาเอาดีเอาดียิงโอ้ย minion ก็เก่งแล้วอ่ะมาดิดาวกระจายเฟี้ยวโอ้โหสุดยอดมากนะครับอุ้ยตัวนี้อึดอยู่ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ฟันจั่วจั่วฟันจั่ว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 โดนระเบิดผมหน่อยละเป็นไงจู้ โอ้นี่ไงโดนระเบิดไป นี่ไงโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวผมต้องเอาตัวใหญ่นะครับบวกกับตัวเล็กนะครับ เพื่อสู้นะครับเอา เอามาสิมาเรามีระเบิดเหมือนกันนะจ๊ะ อ้าว โถเอ้ยเราต้องวางอย่างนี้ละ วางตัวใหญ่นะครับไอ้มินเนี่ยนมาแล้วโดนระเบิดโอ้เป็นไงเละ เดี๋ยวเราเอาตัวธนูครับยิงไกลยิงไกลนี่โดน ดักหมดแล้ว ยิง นี่ได้แล้วได้แล้วชนะชัวร์ครับแบบนี้ เดี๋ยวผมรอเล่นกับผู้เล่นเลยน่าจะมันแน่นอนนะครับเกมนี้ yes ชนะอีกแล้ว เฮ้ยเกมตัวนี้ เฮ้ยผมว่ามันกว่า Clash Royale อีกนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมต้องเอาเกมนี้ไปแบ่งปันเพื่อนๆแล้วแหละเพื่อนที่ผมมีกลุ่มที่เล่น Clash Royale นะครับผมก็เลิกมาแล้วแหละเฮ้ยแต่ผมลืมไปเกมนี้เป็น closed beta อยู่อ่าลืมบอกเพื่อนๆไปเลยนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าเขาทดสอบถึงตอนไหนนะครับแต่ตัวเกมยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งอาจจะมี บั๊กบ้างนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับก็เลยค้างไปละอ่ะ เดี๋ยวเราลองลองดูสักครู่นะครับว่ามันจะค้างนานแค่ไหนนะครับ เอาละครับหลังจากที่หลุดนะครับผมก็ทำการเชื่อมต่อใหม่อีกรอบนึงนะครับไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมว่าเซิร์ฟเวอร์อาจจะต้องปิดแน่นอนเลยนะดูทรงแล้วว่ามันไม่ยอมเชื่อมต่อนะครับเพราะว่ามันหมุนแล้วขึ้นเคลื่อนไหวตกใจเนี่ยผมว่าเซิร์ฟเวอร์น่าจะปิดนะครับ เฮ้ยหรือว่าทดสอบวันสุดท้ายพอดีไม่ใช่นะครับผมว่าไม่น่าใช่นะครับ ยังนะครับเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับก็สามารถลองทดสอบเล่นกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิป เลยแล้วกันนะครับดูแล้วน่าจะไม่ติดแล้วนะครับดูจากท่าทางของเกมแล้ว เอาเป็นว่าผมก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับสามารถแบ่งปันความสนุกนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่เราอยากจะแนะนำหรือแบ่งปันนะครับอย่าลืมนะครับแชร์เยอะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ได้หาเกมดีๆ และก็แคสเกมสนุกๆแนะนำเกมมันๆนะครับให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับวันในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอฝากเกมน่ารักน่ารักนะครับในทีมแบบทันสมัยไฮเทคนะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ